สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สาม มิถุนายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกุล คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ตำรวจเมืองจงลี่บุกค้นร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง พบหญิงไทย ยี่สิบเก้า ราย แต่งกายว่าปิวโดยพวกเธอใช้วีซ่าท่องเที่ยวเข้ามา ลักลอบทำงานเป็นเด็กนั่งดริ้งในไต้หวัน ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวทั้งหมดให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีแล้ว
หญิงสาวสวมกระโปรงสั้นเซ็กซี่ยืนเรียงแถวถูกทยอยนำตัวไปยังสถานีตำรวจช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้บัดจางตำรวจจงรีบได้เพิ่มปฏิบัติการสุ่มตรวจสถานบันเทิงต่างๆทั้งร้านคาราโอเกะและโรงแรมคาดไม่ถึงว่าที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งจะพบหญิงไทยจำนวน ยี่สิบเก้า รายอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปีทุกคนแต่งตัววาบหวิวทำงานเป็นสาวนั่งดริงก์โดยทั้งหมดเดินทางเข้ามาไต้หวันด้วยวีซ่าท่องเที่ยวบางส่วนอยู่มานานเกือบหนึ่งเดือนตอนกลางวันทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวกลางคืนทำงานเป็นสาวนั่งดริงก์
本分局于端午连假，针对特种营业场所规划雷霆除暴专案临检勤务，首日即查获二十九名持观光签证非法工作之泰国籍传播女子及两名马夫。
ปัจจุบันคนไทยสามารถเข้าไต้หวันได้ สิบสี่ วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าแต่กลับทำให้หญิงไทยกลายเป็นกำลังหลักในตลาดค้าประเวณีของไต้หวันจากสถิติของตำรวจพบว่าหญิงไทยที่ถูกจับในสถานบริการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาไต้หวันเพื่อหยุดยั้งปัญหานี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณานำมาตรการที่ไต้หวันใช้กับนักท่องเที่ยวเวียดนามมาใช้ในการจำกัดการยกเว้นวีซ่าของคนไทยเช่นต้องมีเอกสารแสดงฐานะการเงินหรือมีผู้ค้ำประกัน
อิทธิพลจากแนวปะทะอากาศทำให้วันนี้พื้นที่ภาคตะวันตกอากาศแปรปรวน กรุงไทเปนิวไทเปและอีหลานมีฝนตกหนัก กรมอุตุเตือนประชาชนให้ระวังฝนฟ้าคะนอง และหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ภูเขาในช่วงนี้ ท้องฟ้าในช่วงกลางวันที่กรุงไทเปและพื้นที่โดยรอบมืดครึ้มมีฝนฟ้าคะนองและฟ้าผ่ารุนแรง อิทธิพลของแนวปะทะอากาศส่งผลให้สภาพอากาศทางฝั่งตะวันตกแปรปรวน ส่วนในช่วงบ่ายภาคตะวันออกและพื้นที่ภูเขาทั่วประเทศมีแนวโน้มเกิดฝนตกหนักเป็นบางแห่ง โดยจากภาพเรดาร์สามารถเห็นได้ว่ากลุ่มเมฆฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมหลายพื้นที่ หากมีฟ้าผ่าร่วมด้วยอาจเกิดลมกระโชกแรงและฝนตกหนักเป็นระยะอิทธิพลจากแนวปะทะอากาศส่งผลให้คลื่นลมในภาคใต้ของไต้หวันโดยเฉพาะที่เมืองผิงตงมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ยังคงมีนักท่องเที่ยวยืนถ่ายภาพริมฝายกันคลื่นท่ามกลางคลื่นสูงที่ซัดเข้าฝั่งเป็นระยะ โดยบางลูกสูงเกินระดับศีรษะสร้างความหวาดเสียวแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปภาคตะวันตกและพื้นที่ภูเขาจะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายคาดแนวปะทะอากาศระลอกนี้จะส่งผลกระทบไปจนถึงวันพฤหัสบดี ส่วนวันศุกร์ถึงวันเสาร์แนวปะทะอากาศจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปแต่ยังคงมีความชื้นสูงทำให้ภาคใต้และภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ที่ทางหลวงอาหลีซานเกิดอุบัติเหตุรถตู้ตกเหวลึกประมาณ สิบห้า เมตร ก่อนพบคนขับเสียชีวิตอยู่บริเวณริมแม่น้ำ ขณะเดียวกันภาคใต้ซึ่งเผชิญฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน เมื่อคืนที่ผ่านมาที่เขตโฮปี้นครไถหนาน ก็เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน ทำให้ผู้โดยสารในรถทั้งสองคันรวมสามรายเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงรุดไปยังที่เกิดเหตุกลางดึกพบส่วนหัวของรถทั้งสองคันได้รับความเสียหายอย่างหนักมีชายหญิงคู่หนึ่งติดอยู่ในรถคันเดียวกันส่วนรถยนต์อีกคันมีคนขับหญิงหนึ่งรายติดอยู่ภายในชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายเต็มถนนหัวรถบิดงอเสียรูปทรงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งสามคนออกมาไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
车上两车总共有三名患者啊，目诶都没有意识啊。然后我们随即利用破坏器材啊，将受困的患者三人全部救出啊。啊，救出后发现三个人都没有生命迹象。
ผู้ประสบภัยทั้งสามรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นในเขตโฮ่วปี้นครไถหนานขณะเกิดเหตุเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาและมีฝนตกหนักอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากฝนตกถนนลื่นทัศนวิสัยไม่ดีทำให้รถทั้งสองคันเสียหลักชนกันหรือไม่ยังต้องรอการสอบสวนที่แน่ชัดอีกครั้งนอกจากนี้เมื่อวานนี้บนถนนอาลีซานก็เกิดอุบัติเหตุรถตกเหวรถตู้คันหนึ่งคาดว่าเสียหลักพุ่งชนไหลทางและตกลงไปในเหวลึก สิบห้า เมตรสภาพรถเสียหายยับเยินชายรายหนึ่งคาดว่าถูกดีดตัวออกมาจากรถพบร่างจมอยู่ในน้ำเสียชีวิตแล้วเหตุเกิดเมื่อวานนี้เช่นกันบนถนนจงซานไปลู่ในกรุงไทเปรถเมล์คันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้บนเกาะกลางถนนก่อนที่จะหยุดลง
我坐在车上，突然砰砰砰砰砰砰，一个晃神掉。
รถเมล์พุ่งชนอย่างรุนแรงหัวรถเสียหายอย่างหนักมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเจ็ดรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโชคดีอาการไม่หนักคนขับอ้างว่าตอนนั้นเขากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการสืบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
สถานการณ์การระบาดของโรคโควิดในไต้หวันยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ โดยกรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่าปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงพีคของการระบาดและอาจยืดเยื้อไปอีกประมาณหนึ่งเดือน คาดยอดผู้ติดเชื้ออาจสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน โดยหลังช่วงหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจ่างก็พบหลายโรงพยาบาลมีผู้มารอเข้ารับการรักษาจำนวนมาก
วันทำงานวันแรกหลังหยุดยาวเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างโรงพยาบาลมีคนเข้ามารับการรักษาเป็นจำนวนมาก
现在疫情又升温了，就怕说是不是又新冠了。
我当然很担心啊！你看我口罩我都加一层。
เพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงขึ้นโรงพยาบาลร่วมกรุงไทเปสาขาเหรินอ้ายได้เปิดแผนกพิเศษสำหรับตรวจโควิดโดยเฉพาะแพทย์ระบุว่าเพียงครึ่งชั่วโมงแรกของช่วงบ่ายก็พบผู้ป่วยยืนยันมีผลเป็นบวกจากการตรวจ เอ ที เค สี่ถึงห้า รายไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุแต่พบคนหนุ่มสาวติดเชื้อด้วยเช่นกัน
刚有一个年轻一点的个案，哦，他是因为呃那个嗅觉跟味觉丧失的情况，哦，他就哎觉得不对劲，他就有做这个快筛。
กรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่าการระบาดระลอกนี้จะถึงจุดสูงสุดช่วงปลายเดือนมิถุนายนจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมและจะยืดเยื้อต่อเนื่องจนถึงต้นเดือนสิงหาคมโดยจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดจะสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนล่าสุดกำลังเร่งการผลิตชุดตรวจ เอ ที เค นอกจากนี้ขอให้ประชาชนที่มีอาการไม่รุนแรงเข้ารับการรักษาที่คลินิกเพื่อสงวนห้องฉุกเฉินให้ผู้ป่วยที่มีอาการระดับปานกลางถึงรุนแรง
เมื่อวันนี้ที่นครไทจงเกิดเหตุไฟไหม้รถจักรยานไฟฟ้ามือสองโชคดีที่เจ้าของรถสังเกตเห็นควันสีขาวจึงกระโดดหนีได้ทันเมื่อเจ้าที่ดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้ถอดแบตเตอรี่ลิเธียมทิ้งน้ำจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ขณะกำลังขับขี่รถจักรยานไฟฟ้าอยู่บนถนนจู่ๆก็มีควันสีขาวพุ่งออกมาจากตัวรถเจ้าของจึงตัดสินใจกระโดดหนีก่อนที่รถจะเริ่มลุกไหม้ในอีก สิบห้า วินาทีต่อมาเมื่อวานนี้ที่นครไทจงเกิดเหตุรถจักรยานไฟฟ้าลุกไหม้เมื่อเจ้าที่ดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้ถอดแบตเตอรี่ลิเธียมทิ้งลงในถังน้ำโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์วิเคราะห์ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้อาจมาจากการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมและสายไฟคุณภาพต่ำที่ผลิตในจีนหรือขั้วแบตเตอรี่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานจนหลวมและทำให้เกิดประกายไฟขึ้นขณะที่นักวิชาการมองว่าอาจเกิดจากการใช้แบตเตอรี่เกรดต่ำที่ไม่ได้มาตรฐานจึงแนะนำให้ประชาชนตรวจสอบแบตเตอรี่ให้ดีหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก่อนตัดสินใจซื้อรถมือสองเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของสวนสัตว์ที่จีน แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ